ปีไหนคะที่มีอยู่โค้งปีที่แล้วก็ชะต้องค้ <ử> างไว้จงอ่าก็มันจำใจไม่ได้ปีนี้ค่ะเขาเรู้เขาหมดสถานการอยู่น<ล>ะแต่ก็ <c oughs> ท้าห้างก็ไม่ได้สนับสนุน <Genau. S 2> เพียงว่าตั้งเพียงเพื่อเ้ามาหาค่ะก็เป็นแต่ปีนี้ไม่ต้องพูดถึงอ่ะเนี่ยมีไหม,มคะรู้ยอดขายก็รู้ พอยอดขายขายไม่ได้เนี่ยแสดงคุณ,คณคก็ไม่พอรู้มือแล้ยอดขายขายไม่ได้เลยซ,ซึ่งทางร้านเราก็ไม่ได้สั่งอะไรมาเพิ่มเติมเลย่เรก็ไมสนับ้นนอันนี้ที่มีก็เปนของปีที่แล้วที่เหลือใชค่ะ

ตุกปีกมีตุกปีนะคะแต่นี้แคว้นกันรันเยอะเลยตอนนี้นะตรงนี้ก็เลยแบบไม่มีเลยของสต๊อกเด็กปีเลวเลยก็ไม่มีนะคะไม่มีครับใชหมดปีปีต่อปีเรามันหน่อยนะอย่างรา่วยเสื้อหนังรักเราเราไช้ถึงปีนี้เนี่ขอมดมาคืนตัวนี้กับปีนี้ก็เลยแบบรวมมือกับทางรัฐบาลถิ่ทีไม่ไม่ชั่งกันเลยนะคะเราไม่ไม่ได้เล่นตกใจจั้งเล่นู้นอะไรกันแต่ติดบอกอะไรกันเลยแกจูนักเรียนก็เหลือนกัน ค่ะอ่านั่นค่ะได้เออถึงกับปกติตรงนี้เราขายกันแรงเยอะนะบ่อุปกรณ์ทางน้ำปืนฉีดน้ำด้วยนะไม่มีคนนอกปีนี้เราก็เลยแบบไม่มีเลยไม่ชั่งมาเลยไม่มีค่ะเจ๊จ๋าแต่วันจะปืนและเสื้อลายดอก็บลายดอกก็ยังไม่มีเไม่ได้หรอกกันโอ้ยไม่ได้นะนี่นะ เสื้อไหล่โดก็ไม่ค่ายไม่ค่ายค่ายไม่ได้ค่ายอะไรก็ไม่ได้ตอนนี้หนังม้ันี่ค่ายหมูยางอย่างเงี้ยบยังไม่หมดเลยอค่ะปลาอยู่นี่ข้าวปีที่แล้วก็ไม่เลือดใช่ไหมคะไม่เลือดปีนี้นั้น Đó, luôn này lại để luôn lời máy người mọi người sáng lời chân mấy người lời mẹ sáng mẹ sáng con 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 sáng còn. mẹ sáng con mẹ sáng con mẹ sáng con mẹ chốc con mẹ cả. con mẹ sáng để cả sáng con mẹ sáng con sáng mẹ mẹ sáng con mẹ sáng đi mẹ sáng con con อะไรกิน5,000ก็ยังไม่ได้เลยเจ๊ค่ะนี่ยังเแก่หนึ่งครับว่า